ไปง่างลงไปอันนี้ตัดฟนานตัดที่ว่าข้าเจ้ามากินกินกาแฟาอยู่กลางหาวอยู่กลางสลิงกินกาแฟาอยู่กลางสลิงเบิดทงไซกับโอ้ยไปเจอเบิดแล้วแม่ ไปก่อนไปดาลาไงที่ิทยเอาสบายดีตัฟานแค่นี้มายืนอยู่นี่นับไปที่กลางนี่ เอามือลงเลยม่เอามือลงโอ้ยเอามือลงบดอ่บดต้องยิ้มเออโอเคไปต่ออันนี้นซนเผาบ่นี่ อ,อาหารมัน้งลุมอ,อาหารอาัอ่้งลุมพุ่น ขี้น,นี่งางขึ้นไปงานเงิงนย่าสายซื้อเง,นง,นาางนาาินว่าเงินย่าสายเงินย่าสายเงินว่าไปลงมา ขอบใจยากไปอืมก็นี่ืวนน้อยนน่ นีเงินน้อยอยู่นี่นะห็นบอกไปไม่ขี่หมูไม่ก่อขี่หมู อันนี้ตัดฟานต้นดนเบาตัวหนึ่งโอ้มิดนี่บังก์โลของไปขงมันเห็นป่เงินน้อย,อยนน่นสั่งไว้มีสลิงดีต้อนรับพรแพนกต้อนหับหาอาหาร <Okay. S 1> ชุด z มวิวสลิง คลิ่งอยู่พี่เทีนี่มาทางพี่อันนั้นหาอาหารแยกมาทางพี่รีออสอร์ท เห็นพวกเกา่าพวกเก่าก็ไม่เห็นอยู่นี่มันเห็นอย่างกันที่ตัดเนื้อเหมาะควรพลัพวกเกา่ตาตัดฟาน ตันนี้โอ้ตันนี้มันเรื่องลุกไปแล้วมัน,นโอ้สตาบ,บเห็นโอ้ปันไม่เห็น ตาบเห็นแลันหมอกหลายพวกฝนตกเลยบหเห็นตาเออยามานีเด้อครับน่ากลัวโอ้บางคนก็สิมนานั่งอยมันทรงนี่ใส่ตาดอ๋อบเห็นแล้วมองไม่เห็นมันมืดมันมืดมองไม่เห็น Đó vừa như hết Và chân tay vào này Tạc phạm Hãy

โอ้ oh, นี่ได้เกาคีสลิงกันนี่หนูเห็นหนูอยูวันคีสลิงน่าก,กลัว oh. Stay overnight online อย่าง overnight online สองร้อย ที่ใต้พอดีค e เดิหน่อยโอ้ก็หมายว่าก็หมายว่าถ่านนอนอย่สองร้อถ่านนอนเลยอยู่นอนเลยนอนเลยสองร้อยถข้างพื้นอยู่ในเี้ยไลน้อวันนี้ ถ้าว่ากินา mm hmm. กาแฟเฉยๆ6ซิ mm hmm. กินกาแฟออนเดอะไล่เจดแบบแบบนี้6 0 yes, mm hmm. แล้วก็1ิลายที่แเลนลงไป3 5แล้วก็อยากได้วิดีโอ8ยอนให้ทำวิดีโอให้โอ้นี่ ขาที่ลงทางนั้นสลิงแล้วขอาที่เกลียวลงไปนี่แล้วก็ที่มาทางนี้สิบลายกินกาแฟยอยู่ตรงนี้โอ้สิบไลายมาจี้แต่ฉันก็บืดเบิร์ตินอะ่ะเขาบเห็นหุ่งกันหรอเขาเบาธรทมชาตาดอีกนะ มนกาแฟาพอจังหน่อยนึงอ่ะเฮ้นี่เฮ้ยเหนน้อดเขาที่เซอร์วิสของอันสลิงมันที่เซอร์วิสอยู่นี่แล้วเขาที่เอาลงขี่ลงไปท่านลงไปท่านแล้วก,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 ก็เกี่ยวมาทางนี้แล้วก,ก็เกี่ยวมาลงนี่แล้วก็ไปเลยบ้านี มืดตึบเลยแบบนี้แล้วไปกินกาเฟอยู่ในกลางกลางหนาวนี่เอาไปเลยนาอางกระปิม นเฮ้ยน่ากลัวไหมกันแนนกันแนนน่ากลัวไหมน,น,หน่ากลัวไหมค่นั้นน่ากลัวไหมมันมีแต่สีทิพย์อย่มลงไปหน้าหน้าลากทิ่ยมันนั่นอ่นในลงแล้วดีว่เห็นแล้วเฮ้ยอย่าขึ้นไปได้น่ากลัว ตัวนี้มันตัดฟานมาตาสตัดฟานตัดมัน,อมนอเอคือเสงนขากินมันอยู่